สวัสดีครับ คลิปนี้นะน้องกล้วยจะพามาดู Toyota INNOVA ปี สองพันสิบหก สภาพดีมากๆเลย ราคาไม่แรงเลย ไปดูพร้อมกันครับ ครับผม มาดูพร้อมๆกันเลยฮะ สวยมากๆเลยครับ คันนี้เป็น Toyota INNOVA นะฮะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะฮะ ปี สองพันสิบหก ครับผม ปี สองพันสิบหก สภาพสวยมากๆเลย ใช้งานไม่เยอะครับ แอบเข้าไปดูข้างในมาแล้วสวยมากๆเลย สวยจริงฮะ ราคาเปิดตัว เบสท์ คาร์ ออโต้ เปิดตัวแค่ หกจุดเก้าเก้า แสนเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับพี่ หกจุดเก้าเก้า แสนครับผม เป็นไงฮะ สวยมากๆเลย โดนแดดนี่เงาแวบๆเหมือนป้ายแดงเลย บอกให้สวยจริงฮะ สวยมากๆเลย เป็นไง แอบเข้าไปดูข้างในมาแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราน้องกล้วยพาชมรอบคันแล้วเดี๋ยวกล้วยพาดูฮะ สวยมากๆเลยฮะ ไปดูข้างในพร้อมๆน้องกล้วยเลยครับ ครับผมมาดูภายในกันเลยฮะ ดูหรูหราอลังวังเวอร์มากเลย ดูเลยฮะ กุญแจสองดอกนะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆเลยฮะ หรูหรามากเลย ดูใหม่มากๆเลยดูเบาะฮะ ใหม่จริงฮะ เหมือนไม่มีคนนั่งเลยอ่ะ เหมือนไม่เคยมีคนนั่งเลย น้องกล้วยให้ดูเลยนะ เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ ดูเบาะเป็นไง สวยมากๆเลยฮะ เป็นไงครับ สวยจริงๆเลย อินโนวาคริสตัลป่ะ ออกเสียงว่าคริสตาฮะ โทษนะครับ สองจุดแปด วี ฮะ สวยมากเลย เครื่องยนต์ โอเคเลย ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่โอเคเลยนะ กำลังดีเลยฮะ สภาพดีมากๆเลย ใช้งานน้อยๆเลย เดี๋ยวลูกกล้วยพาไปดูให้ครบรอบคันเลยฮะ นี่ฮะ หรูหรามากๆเลย ดูนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์แล้วก็ดูเครื่องยนต์พร้อมๆกับน้องกล้วยเลยนะฮะ ครับผมมาดูเลขไมล์เลยฮะ แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลแค่นั้นเอง สตาร์ทแค่ไม่กี่วินาทีแอร์เย็นฉ่ำๆเลย ไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆน้องกล้วยเลยฮะ มาดูกันเลยฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะพี่นะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆครับ เป็นไงฮะ เดิมๆเลยลูก ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์ โชว์ทุกคัน โชว์ทุกคลิปครับดู เป็นไงฮะ น้องกล้วยบอกไว้เลยเป็นความรู้นะ เครื่องยนต์หลวมๆหรือเครื่องยนต์ร้อนๆ เครื่องยนต์มีปัญหาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ควันออกขโมงโฉงเฉงเลย แต่เบสคาร์ออโต้กล้วยกล้าทำทุกคันครับ เป็นไง รถสภาพแบบนี้พี่ราคาแบบนี้พอไหวไหมเอ่ย ครับผม ตอนนี้น้องกล้วยอยู่ใน INNOVA สุดหรูเลยนะฮะ เหมือนน้องกล้วยบอกเลยฮะ รถดีมีคุณภาพสภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ warranty ฮะ ที่เบสคาร์ออโต้หรือคุณพี่จะซื้อตรงไหนน้องกล้วยก็ไม่ได้ว่า แต่ขอให้ซื้อเต็นท์หรือบริษัทที่มีชื่อเสียง น่าเชื่อถือ มี warranty ครับ ทุกเครือข่ายทุกอขอโทษครับ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของ Best Car Auto ทั้งหมด ไม่ว่าคุณพี่จะทำอาชีพอะไร เหมาะสมกับธนาคารไหน Best Car Auto จัดให้ครับ ออกได้ทุกอาชีพ ทำงานออกได้ทุกอาชีพนะน้องก็บอกไว้เลย ออกได้ทุกอาชีพ ทุกวันนี้ เอ่อติดแบ็คลิสต์เบสคาร์ออโต้ทำให้ออกได้เลย แต่ต้องมีเงินดาวน์นะ อยู่ในความเป็นจริง ขอแค่ให้น้องกล้วยได้ดูแลรับใช้นะครับ มีอะไรเข้ามาปรึกษากันติดต่อทุกช่องทางเลย เบอร์โทรเฟซไลน์ยินดีรับใช้ สวัสดีครับ